โอ้ยน่าน่าน่า
เน้นๆกูบอกเลยง่วง
ไอ้เหี้ยเบื่อเบื่อว่ะหาเกมเล่นกันปะ
เล่นแบบสไตล์OONGURU เอาเล่นอะไรก็บอกดีอยากเล่นก็หาดิ
เออหาดีสไตล์เราอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรียกชื่อเรียกชื่อไหม
ไม่ได้เตรียมเลยว่ะสัตว์เอ้ย
เรียกชื่ออะไรเรียกชื่ออะไรก็พูดให้มันดีๆ
เออเอาอะไรเอาพูดเลย
เอางี้ เป็นหมวดหมวดหมวดไปเนี่ยอย่างเงี้ยหมวดหมวดสัตว์ใช่ไหมหมวดต่อไป
คันหลังอะเนี่ย คันหลังอะเนี่ย
คันหลัง
คันหลัง
ไอ้เหี้ยเขาไม่พักเลยโลมาไอ้โมก็พูดโลมาแล้วก็สิงโตไอ้แก้วก็โลมาสิงโตแมวน้ำไล่มาเรื่อยๆ
โอเค
ใครผิดโดนทำโทษโอเคป่ะ
โดนอะไรโดน
นี่เลย
เออนี่ตีเลย
กดเลย
เออ
ได้
มา
เลือกใครก่อนนะ
เอาอะไรเอาเอาหมวดอะไรดีกว่า
ผลไม้อะไรไหมเอา
เออเอาผลไม้
ก่อนผลไม้ก่อน
ง่าย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
ผลไม้ก่อน
อ่ะเรื่องมึงอ่ะ
โอเคโอเคเอ่อส้ม
ส้มแอปเปิ้ล ส้มแอปเปิ้ลกล้วย
ส้มแอปเปิ้ลกล้วยมะม่วง
ส้มแอปเปิ้ลกล้วยมะม่วงมะละกอ
ส้มแอปเปิ้ลกล้วยมะม่วงมะละกอ มังคุด
ส้มแอปเปิ้ลกล้วยมะละกอ
โดนแล้วเลย
นี่ก็คนก่อนหน้าให้คนก่อนนะ
โชว์ควงนี่โชว์ควง
ลีลาเร็ว
อ่ากล้องจับนะกล้องจับยังกล้องจับยังอ่ะ
จับแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟ
เฉยๆเฮ้ยมากูเริ่มหมดหมวยเลย
อ่ะหมดหมดอะไรบ้างอ่ะ
สัตว์ที่ลงท้ายด้วยกอไก่
โอ้โหไอ้เว้ย ไอ้เหี้ย
อ่ะเอามาไก่ กิ้งก่าไก่ กิ้งก่า
ไอ้แก้วลืม
ไก่ไม่
ไอ้แก้วลืมไก่
เบอร์ครับกูนี่แหละจะตีมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีแขน
เดี๋ยวกูโดนแม่งตีตลอด
ดีสายรักแมวเลย
ขอเน้นๆ
รักได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
เยี่ยไม้งอเลย
จัดไปว่าไอ้เหี้ย
โคตรแรงอ่ะ
เอาอีก
อุ้ยแรงแรงจริงแรง
เจ็บดีครับคุณผู้ชม
โอ้ย
ม่วงม่วงม่วงเรื่องอะไร
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยกลัวเน้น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 
เอาปลาปลาแล้วกันปลาหางนกยูง
โอ้ย
ปลาหางนกยูงปลากระพง
ปลาชื่อยาวด้วย
ปลาหมอ
ปลายงปลากระพงปลาหมอปลาไหล
ปลาหางนกยูงปลากระพงปลาหมอปลาไหลปลากัด
ปลาหางนกยูงปลากระพงปลาหมอปลาไหลปลากัดปลาทอง
ปลาหางนกยูงปลากระพงปลาหมอปลาไหลปลากัด ปลา ปลาทอง ปลาวาน
ปลาวาน
ได้จำได้ไหมเนี่ย
ปลาร้าละกันไอ้เหี้ยปลาร้าละกันไอ้เหี้ยปลาร้าละกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้
อะไร
โอ้ ไอ้สัส
เฮ้ย
แม่งชื่อยาวโคตรเลยไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ย
ขอเน้น
ปลา
ๆอุ้ย อุ้ย
โอ้ไม่เท่าไหร่นะเชื่อ
ทำอะไรอ่ะ
มาหน่อยดิ
สับที่
เออสับพี่สับพี่มาสับพี่เลยทำอะไร สับพี่ไปอยู่ที่เดิมอ่ะ ขอสับมั่ง
ไม่ต้องสับไม่ต้องสับไม่ต้องสับ
ไม่ต้องสับไม่ต้องสับไม่ต้องสั
ไอ้เต้ยเลือกหมวดหมู่
นก
เริ่มบนทางไหน
วนทางนี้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 
นกพิราบ
นกพิราบนกกระจอก
นกพิราบนกกระจอกนกกระจอกเทศ
นกพิราบนกกระจอกนกกระจอกเทศนกเงือก
นกพิราบนกกระจอกนกกระจอกเทศนกเงือกนกหัวขวาน
นกพิราบนกกระจอกนกกระจอกเทศนกเงือกนกหัวขวานนกค้างแมวนกค้างแมวนกค้างแมว
มีมี
เขามีเขาแมวไหม
เขาแมวเรียบร้อย
แมว
เรียบร้อย
แมวมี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  โอ้ my god ว้าว ตอบว่ามี
เรียบร้อยโดนเบิ้ลโดนเบิ้ล
ขอเป็นเงินได้ปะ
สลับที่มาโดนกูแท้
ๆเจ็บนะ เจ็บนะ
โอ้เบาไป ตามมึงอีกอ่ะ
หน้าแดงแล้ว ขนมไทย
ขนมไทยได้มา
ฝอยทอง
ฝอยทองขนมตาล
ฝอยทองขนมตาลทองหยิบ
ฝอยทองขนมตาลทองหยิบมีขนุน
ฝอยทองขนมตาลทองหยิบเม็ดขนุนทองหยอด
ฝอยทองขนมตาลเม็ดขนุนเม็ดขนุน
ทองหยิบ
เปิดลูก
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ได้ได้
กูให้กูมันให้กู
มันให้จานโมันให้จานโ
โดน
มันไหลแล้ววะ
เบาเบาเบา โอ้ ย อุ้ยอุ้ยไม้งอ
อุ้ย
อุ้ย
สุดตีนเลย
ตูดไม่ยังแข็งอ่ะ
ไอ้กับไม้มันขึ้นที่ไม้ไอ้กับไม้มันขึ้นที่ไม้
อุ้ยเจ็บจริงอ่ะเจ็บจริงอ่ะ
มึงไม่โดนควาย
อุ้ยเอาอีกเอาอีก
เกมสุดท้ายป่ะ
เฮ้ยยังไม่สุดท้าย
ไม่สุดท้ายอีกแล้วสองตา
โอ้โห
ตาสุดท้ายนี่โบนัสพิเศษ
เฮียเอ้ยขนลุกเลย เอาค้างไปแล้วค้างไปแล้ว
เฮียเอาเอาสัตว์น้ำสักรอบเลยฉลาม
ฉลามปลาวาน
ฉลามปลาวานปลาทอง
ฉลามปลาวานปลาทองปลาอินทรี
ฉลามปลาวานปลาทองปลาอินทรีปลาการ์ตูน
ฉลามปลาวานปลาทองปลาอินทรีปลาปลาการ์ตูนปลาคาร์ฟ
ฉลามปลาวานปลาอินทรีปลา อินทรี
มันไม่คันมือ
มากเลยอ่ะ
ตีตรงไหนดี
ดูตูดดีดูตูด
กดเล่นเปียก
เฮ้ย
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อีกตาหนึ่งนะ
ไอ้สองตาแล้วกัน
ไอ้เราขอเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย
ได้ได้ได้
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟทีวี
ไมโครเวฟทีวีตู้เย็น
ไมโครเวฟทีวีตู้เย็นพัดลม
ไมโครเวฟทีวีตู้เย็นพัดลมกล่องโทรทัศน์
ไมโครเวฟทีวีตู้เย็นพัดลมกล่องโทรทัศน์แอร์
ไมโครเวฟทีวีตู้เย็นกล่องโทรทัศน์แอร์
พัดลมหาย
แอร์
พัดลมหาย
แรงเลย
หายเลย
อุ้ยเพียวๆด้วยมึง
ไป
เอาสุดท้ายของแบบโบนัสได้ไหม
เราวงเลยปะล่ะ
เราวงเราถ่ายเราวงครับ
เราวงเลย
เราอ่ะขอให้โดนเหรอรอบนี้
มึงอ่ะ
เอาแมลง
มามามา
มดแมงเม่า
มดแมงเม่าแมงป่องมดแมงเม่าแมงป่อง
แมลง
เก็บกันเลย
แมงป่องที่ไหนเป็นแมลงวะ
โอ้ยเฮียนะแมงเขาไม่จะแมงป่องไหมงั้นมึงก็เดินแล้วดิ
มันบอกว่าแมงป่องไงกูบอกแมงป่องที่ไหนเป็นแมลง
โอเคมดอะไร
กูบอกแมงเม่ากูบอกแมงเม่า
อ๋อเฮ้ยนี่กูเอาแมลงนะแมงแมงเม่าม
ดมดแมลง
เออนั่นแหละ
มดเป็นแมลง
แมงเม่าเป็น
มดเอามึงแมง
แมลง
อ้าวเกมเกม
เฮียอะไร
เรียบร้อยพูดเอง
มันเอาเอง
พูดกับปากพูดกับปากมึงพูดว่าแมงเม่าเกม
คนแรกเลยพวกคนแรกเลยเฮีย
สวัสดีครับ
ใครทำกู
พูดจาดีพูดจาดี
ใต้เตียงเลย
ขอก่อนขอก่อน
ปาดอกปาดอก
คนนี้คนนี้คนดีผมให้เดียวเดียว
โอเคไอ้วอก่อนเลยโอก่อนเลย
สวัสดีครับ
รู้จักการเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ยืนยืนมึงยืน
ง่วงเลยป่ะที่แม่งตีกูอ่ะ
โอ้ย
นี่นี่ของของมึงตีกู
โอ้โหโอ้โห
แน่นแน่น
เฮ้ยเมื่อกี้ใครตีวะ
เฮ้ยลบเลยลบลบแก้วลบ
โอ้โหน่าน่าน่า
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
กูบอกเลยง่วงเตือนกูบอกเลยง่วงเตือน
โอ้ยโอ้ย อุ้ยควร
ค้างเลย
อุ้ยคาง
ค้างเลยเหี้ย
จริงๆคุณผู้ชม เรียกรถเขาเรียกรถพยาบาล
ฮัลโหล
โอ้ยเจ็บ
ก็ใครไม่รู้ไม่รู้ดูไม่เปลี่ยนแม่
คุณหมอคุณหมอคุณเจ็บว่ะไอ้เหี้ย
เปิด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 
เออเลกูก็เลกูเจ็บ
อุ้ยไม่ไหว
เฮ้ยเอ้ยไหมเนาะ
พอแล้วเลิกเลิกปิดคลิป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 
โอเคครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ตรงนี้
ตรงนี้
นี่ขึ้นตรงนี้
ตรงนี้นี่แล้วลำบากกูอีกต้องตัดอีกไอ้เหี้ย
อย่าลืมกดเยอะนะครับถ้าดูแล้วไม่กดทำไง
กูจะซัดให้หมดเลย
แล้วถ้ากดแล้ว
กดแล้วก็ขอบคุณครับ